สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวตู้เชื่อม อ่านว่าอะไร ซาร์ซาร์
จากอ่านบ่ออก
ซาร์ครับ เอ็ม เอ็ม เอ ขีดห้าร้อย เอส นะครับ ตัวนี้ครับมาเบิ่งครับ มาเบิ่งสร้างครับ สร้าง สร้างใหญ่
ไฟแห้งว่ะ
ฮะ
ใส่ไฟแห้งว่ะ
ใส่แหงอยู่ตัว เอาเถอะ เอานี่ออก เออ วางไง อ่า มึงก็หันไอ้นั่นมาทางพี่นะโบตัว เออ เออ อืม
มันมาติดกันว่ะใส่ผมเลยอ่ะ
มีหยังหนีบบ่
นี่
ถุงมือหน้ากากพร้อม
อากาศว่าจำเป็น
เออ เฮ้ย สายไฟขาดเด้อ
ตอนเรียนครูบ่ได้สอน
ฮะ
ตอนเรียนครูบ่ได้สอน
เออ นี่ครับ
ครูสอนหลับตาเลย
หลับตาเชื่อมเลย อืม จะงามติเนาะเว้ย มันต้อง
โอ้เอาใส่งาน
เป็นเกล็ดปลา มัดไว้ปะ นี่ครับ
ใส่งานใส่งานใส่งานได้จริง
ดูช่างใหญ่
ใส่งานไปประมาณนี้วะ
เท่าไหร่ มันขึ้นห้าร้อยห้าร้อยเลยนะ
ห้าร้อยห้าร้อย
เออ ลงอีกก็ได้ มันไฟแห้งโพด มันเหล็กบางๆนึง เอาจักสี่ร้อยไป ลองเบิ่ง สี่ร้อย หมุนไปเรื่อยๆ มันเป็นหยังคือบ่อยู่ค่าเก่า เพราะเวลาเราปิดเปิดใหม่อะ มันจะมา
สี่ร้อย
สี่ร้อยแปดเด้อน่ะ อ่า เออ นั่นล่ะ หมุนฟังพี่พร้อม เออ ให้มันพอกัน อืม ลวดเป็นนะครับ ไอตัวเชื่อมเป็นยาวาต้า เอส สิบสาม นะครับ
โอเค
ยาวาต้า เอ่อ เอส สิบสาม ครับ เชื่อม มันยังคีบเข้าหากันดิ ฮะ
อืม
มียังคีบวะ นี่ครับ ดูครับ
มีว่ะ
นี่ครับ จะเชื่อมตรงนี้
มีแนวขีบของหากันไหม
ฮะ
ขีบ จับกระสีห่อนนะ
ห่อนตัว ปึ๊บปึ๊บจับไว้ เอาไว้ เออ มือเนี่ยจับไว้ก่อน จับไว้แล้วแต้มก่อน แต้มให้มันอยู่ก่อนอ่ะ เออ แต้มจุดเดียว ไปปิดที่ไหน
ลืม
โอ้ เออ เออ กดไว้ เชื่อมให้มันติดก่อน
มันขึ้นหาร้อยสี่ร้อยวะ
เออ ลองเบิ่ง เชื่อมลองเบิ่งครับ
คือบ่ติดว่ะ
ลองปรับหน่อยปรับให้เท่ากัน อืม อ่า ข้างเทิงนะ
หึ
เชื่อมติดข้างเทิงบ่ติดอ่ะ เออ ไอ้แต้มแต้มกับตัวเล็กอะตัวเนี้ยเออ
คือบ่ติดว่ะ
เฮ็ดคือย่านหลายติ โอ
มั้นไก่มือ หึ ไฟมันอ่อนไปว่ะ
ฮะ บ่อ่อนดอกถ้าอ่อนมันก็นะ
อ่อนมันอ่อนไปเนี่ย
ฮะ
อ่อนไป
อ่อนไปก็เอาห้าร้อย อ่า นะครับสำหรับตู้เชื่อมมันก็ มีแว่นตามาด้วยนะครับแว่นตาที่เคาะขี้ไอ้ตัวดำๆอะครับนะ เคาะขี้นะครับ เขาบอกว่าตัวลวดเชื่อมของ Yawata เอส สิบสาม ควรน้อยนะครับ นี่ครับเรามาดูกันนะครับ ใช่หรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นะครับ มาดูกันครับ อ่ากดไว้ค้างไว้ อยู่ยังอ่าอยู่กับปอย
เห็นว่าบอกแล้ว
อืม นี่ครับ แสบตาเหมือนกันเลย บ่แสบตาบ่เสียบ่ อันนั้นเอาถือก็ได้ถือเออบ่ต้องอันนั้นก็ได้เออ เอาแต่ตัวกระจกมันหน้ามา อืม
ไม่จับไม่จับ ผู้ใดถอดกระจกวะ
หือมันหลุดเอง เนี่ย อะ ขี้ดินเข้าบ่เนี่ย อันนี้ เชื่อมตัวปลายไปก่อน พอเดี๋ยวเอาก่อนเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราไฟแห้ง เห็นนะ เชื่อมค้างบ่ได้พอเดี๋ยว
ลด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 
อ่า อ่าไฟแห้งเห็นนะ
สี่ร้อยห้าสิบ
ทะลุเห็นนะ นี่ครับ ช่างใหญ่ครับบอกบ่เชื่อครับ ไฟแห้งมันจะทะลุ นะครับ นี่ครับ ประสบการณ์ครับคือประสบการณ์ของคนมันจะ เอาเบิ่ง อ่า
คือบ่ติดว่ะ
หืม มันถึกดินเนาะเอาไง อ่า ทะลุแล้วนะ ต้องต้องเชื่อมไอ้ยิงใส่ตัวเหล็กเหล็กตัวบนน่ะเหล็กตัวตัวใหญ่ๆอ่ะแล้วให้มันในนั่นไหลออกไปหาตัวไอ้เออ
เนี่ย ลากเนาะ
พอกัน ไปเบิ่งฟ้าวแสบตา ขาดบ่ทะลุบ่
บ่หนาหนา หนาละ
พอ
ขาดมาฮอดฝั่งพี้
บ่ให้ให้เชื่อมใส่ตัวแล้วให้เบิ่งว่า ให้มันถือว่าต้อง
มันคือขาด
ไฟมันแรง ลองลดไฟเบิ่งลดไฟใส่สัก ไอ้
สี่ร้อย
สามร้อยห้าสิบไปเลยเราอย่าไปนั่น ต้องลองเบิ่งว่า เอ่ออันเนี้ยเห็นบ่ไฟห้าร้อยมันจะทะลุ มันอยู่แล้วแหละตอนเนี้ยแต่ว่าเราต้อง เบิ่งว่ามันจะต้องใช้เท่าใด ไฟน่ะ ไอ้ตัวรถมันก็หมุนเอาครับหมุนรถทีละหนึ่ง อ่า อ่าลองเบิ่งบัดนี้ อืม หมุนหมุนตัวนี้ไปจำตัวสุดท้ายอะ ตัวสุดท้ายมามาบนสุดอ่า อ่า
ที่จริงอ่ะถุงมือต้องใส่ข้างนี้
เจียเอา ใส่มันต้องใส่ทั้งสองล่ะ
คือบ่ติด
ติดติด
อ่า อ่าลองจับมือ ไอ้นั่นไงบ่ถูกไงตัวตัวลวดที่มันอยู่ตรงกลางอ่ะมันบ่ถูกเหล็กเข้าใจบ่
เนี่ย
เออ หมายถึงลวดตัวเนี้ยตัวลวดเชื่อมอ่ะเออ เออลองเชื่อมมันเป็นไง อืม เท่าไหร่นะหมุนไอ้ตัวตัวสุดท้ายอ่ะมันจะ ช่วยกันอาร์ค เออเออสุดเลยจำเลย เออเอาลองเชื่อมเบิ่งทีนี้ อาจจะได้ลองให้มันรู้ เห็นเนาะ ติดอาร์คง่ายบ่ ขอเบิ่ง เห็นบ่บ่ทะลุอ่ะเห็นเนาะ
อันนี้เริ่ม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 กลับมา
ลาก เออลองไปเดี๋ยว มันเต็มบ่เออเห็นเนาะ อ่า ถ้าเหล็กบางมันทะลุบ่ทะลุแม่นบ่
อืม
สามถ้าจำไว้สามร้อยห้าสิบ
ฝั่งนี้ว่าเชื่อมอ่ะ
อืม
นี่เชี่ยเชื่อมเชื่อม
เชื่อมใส่หยัง เดี๋ยวพอแล้ววะเดี๋ยว อยู่แล้วไอ้เชื่อมเชื่อมข้างล่างนี่
เนี่ย อันนี้เชื่อมวะ
บ่ต้องมันบ่ได้เป็นหยัง อืม พอพอ ทะลุเห็นนะ
มันเป็นหู
มันร้อน ฮะ
มันเป็นหูอยู่แล้ว
บ่ไอ้ เราไอ้อย่าให้มันความร้อนมันไอ้นั่น ต้องเชื่อมปื๊ดหยุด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 อะนะ
ว่าเขาเชื่อมด้านเล็กนะคาเนี่ยเนาะ
เอ้า เหล็กหนามันก็เชื่อมง่าย
ขาตั้งกล้องเชื่อมวะ
ขาตั้งกล้องเป็นอะรู เห็นบ่ เบิ่งฝั่งนี้เบิ่ง
ตรงไหน
ฝั่งเนี่ยมันติดดีบ่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งฝั่งที่คีบไว้เนี่ย อืม ติดดีบ่
หน่อยเดียวมึงเชื่อมมาหน่อยเดียว
อ่าทั้งข้างเบิ่ง แต้มทั้งข้างไว้ อย่าให้มัน ทะลุนะ เออ
ลองจับมันนี่เบิ่งนะ
เชื่อม
สั่งมาไหมตินะโบ
นะ มันอยู่นี่แต่โดนแล้วเดะล่ะ
เดี๋ยว
ก็เครื่องไอ้ที่นโบเชื่อมขาเกียร์คันเทน่า มันบ่อยู่ติ อยู่ไส
เฮ้ยเอามาเขี่ยผ้าทออยู่
หัวยกขึ้นมั้ง
อือ หือ
เวียบเขียบบ่งามว่ะ เดี๋ยวมึงพาต่อนี่เด้อ
มึงไปเอาหกเหลี่ยมมาเวทให้มึงอยากได้ดังทำไหน
หกยำนี่ ใส่หม้องใด
เดี๋ยว
ถอดปลายท่อเนี่ย
บ่ได้ก็เอ้าแค่นี้ละอืม
ถอดแม่มันถอดบ่ได้
เออ กำลังสิลากอยู่นะ เออ ติด อ่า มันจะติดแต่นี่ล่ะ บ่ทะลุดอก ไฟมันพอดีแล้ว อ๋อ เจ้าของต้องเบิ่ง องศาเบิ่ง เบิ่ง เจ้าของต้องจั่งซี้เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง นี่ เอ๊ะ บัง อืม อืม เจ้าของต้องแบบจั่งซี้ เห็นบ่ ต้องแต้มใส่เหล็กตัวเนี้ย
ตอนเรียนเขาอยู่สี่หาคาบน้ำไหนครับว่าเขาอีกเลย
อืม นี่ครับ โอ้ โอเคครับ ลองเข้าเบิ่ง อ่า เพราะเมื่อกี้อะ เห็นบ่ ไปแต้มฝั่งเนี้ยครับ ฝั่งเนี้ยเจ้าของไปแต้ม แต้มใส่แผ่นที่มันบาง อันเนี้ย เห็นบ่ หน้าแต้มตรงที่มันเป็นเหล็กที่มันหนา เห็นบ่ แล้วไฟเราก็ปรับเบานำ มันปรับได้แล้ว เห็นบ่ ประสบการณ์
ไปไปหาซื้อแป๊บมาวีจัดให้
นะครับ
กูยังว่าไปมันบ่อันนี้ไปมัน
โอเคครับ นี่ครับรีวิว อันนี้ก็
บ่มี
เพื่องบถูกครับ ราคาเครื่องตู้เชื่อมนะครับ โอเคครับ ฝาก
จักบาทตู้เครื่องอ่ะ
บ่รู้ บ่แม่นของซื้อเนาะ
ซื้อจักบาทละ
พันกว่าบาท
พันเจ็ด
เออ
เขาซื้อของคนจ่ายตังค์พันเจ็ด
อืม นะครับ นี่ครับ นี่ก็ตู้เชื่อมเนาะ นี่ครับ Zard Zard Z A R D ครับ เอ็ม เอ็มขีดห้าร้อย
ไปพอ
เอส นะครับ นี่ครับ
อ๋อมีอีกเวทให้
นี่ครับ โอเคครับก็ฝากติดตามด้วยครับ
มึงไปพอบ่
หันไปมาจัดให้
สวัสดีครับ